การปวดการบวมมันก็หายโดยที่ว่า
ค่ะ
ไม่น่าจะเชื่อว่า แค่เราทานทีละแก้วเนี่ย
จ้ะ
มันมันช่วยได้ขนาดนี้
ค่ะ
เอวเคยเจ็บก็ก็ไม่เจ็บ
ปวดตั้งแต่เอวสะโพกเส้นหน้าขาเนี่ย
เป็นกระดูกทับเส้น
พอเราลุกขึ้นได้เอามาโดนขาบวม
จะผ่าเนี่ยก็โทษทีเถอะสองผ่าสองเที่ยวยังไม่หายเลย
มาเจอนี่แหละไอ้ดีบูนนี่แหละ ถึงได้เออลองมาดูที่ไอ้หามรักษามาเยอะแล้วหมดมาเยอะแล้ว เป็นแสน
ปวดปวดเอวแล้วก็ล้าวลงมาขานี่แหละจ้ะ
อ๋อปวดตามเอวล้าวลงตาม
ตามเอวล้าวลงมาขา
มีชา
มันชาชาไม่ชาจ้ะแต่ปวด
ยังไม่ชาแต่ปวดมาก
จ้ะปวดมากปวดจนเดินไม่ได้แหละ ถ้าอยู่บนบ้านต้องถัดเอาอ่ะ
ถ้าฉันจะไม่กินตัวเนี้ยฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะถ้าดักเพชรมันไม่ไม่เหยียดอะมันมันเจ็บมากเลย มันเจ็บจน
แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามัน
น้ำตาไหลอะมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
เลยเอ๊ะปวดหลังก็หาย แม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ย ปวดมาก ปวดจนโล่งหาย
มีอาการปวดบริเวณไหน
ปวดปวดเอวแล้วก็ล้าวลงมาขานี่แหละจ้ะ
อ๋อปวดตามเอวล้าวลงตาม
ตามเอวล้าวลงมาขา
มีชา
มันชาชาไม่ชาจ้ะแต่ปวด
ยังไม่ชาแต่ปวดมาก
จ้ะปวดมากปวดจนเดินไม่ได้แหละ ถ้าอยู่บนบ้านต้องถัดเอาอ่ะ
อ่าเป็นมาหลายปีหรือยังคะแม่
เริ่มเริ่มปวดเอวก็ตอนปีห้าเก้าเนี่ย ที่รถชนเนี่ยแต่พอสักสักปีหกสองนี่แหละมามาปวดข้อเข่า แล้วปวดมากเอาปีนี่แหละปวดมาก ไปจำศีลไปอะไรก็จนนั่งพับเพียบไม่ได้ขัดสมาธิก็ไม่ได้อะลูกแม่ก็นั่งเหยียดขานั่งหลังๆ แล้วก็เหยียดขาเอา
อ่าเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ
ชัดเจนจ้ะเบาเลยแหละ ลุกนั่งแต่ก่อนขัดสมาธิก็ไม่ได้นั่งก็เหยียดขา
อ่า
ขึ้นบันไดนี่ก็คานขึ้นแล้วก็คานลงอ่ะถัดลง
อ๋อ
ถัดขึ้น ตอนนี้ขึ้นลงได้สบายแล้วจับขึ้นเดินได้สบายเลยลูก
อันนี้คือเดินคล่องตัว
จะเดินคล่องเนี่ย
อา
ใส่บาตรก็ไม่ต้องถือไม้แล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนถือไม้เท้าไปใส่บาตรเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ต้องถือแล้วลูก
อ๋อค่ะแม่ค่ะถือว่าสุดยอดแล้วก็เห็นผลลัพธ์
จะเห็นผลจริง ๆจ้ะ
ค่ะแม่เชื่อ
พอลองมามากแล้วหลายยี่ห้อแล้วจนเบื่อแล้วแหละจนไม่อยากจะซื้อแล้วแต่มามาลองอันเนี้ยเห็นผลมาในกล่องแรกเลยอะลูก
ค่ะ มันเห็นผลมาวิธีไหนรักษาด้วยวิธีไหนมาบ้างที่แม่รักษาตัว
ก็ตอนอยู่กรุงเทพก็ฉีดยาหาหมอนวด กินยาชุดยาอะไรตรงไหนว่าดีก็ไปหมดเลยลูก
อ๋อค่ะ
จนเขาจนเบื่อแล้วก็เลยกลับมาอยู่บ้านนี่แหละพอกลับมาอยู่บ้านก็มานั่งดูเฟซดูโทรศัพท์นี่แหละ
อ่า
ก็เห็นเขานี่ ก็เลยเออลองดูว่างั้น
จ้ะแม่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคากับที่แม่
คุ้มค่าลูกคุ้มค่าจริงๆ
ค่ะสุดยอด
แม่ยอมรับเลย
อ่า มัน
จะซื้อนี่จนลูกไม่หวงแล้วสั่งเลยสั่งเลย
เออเพราะว่าทานแล้วมันเห็นผลจริงๆนะคะ
จ้ะ
แม่เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆนะคะ
จ้ะจ้ะ
อ่าแล้วก็ถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยแม่คิดว่าจะให้คะแนนดี
แม่แม่ว่าให้เต็มร้อยเลยแหละสำหรับแม่นะแม่แม่ว่าเต็มร้อยเลย
ให้มี
เพียงกล่องเดียวแม่แม่ก็เห็นผลแล้วอ่ะ
อ่าค่ะ
ปวดทรมานนอนนี่โอ้ยปวดแสบปวดร้อนตรงข้อเข่าอะ
ค่ะ
เหมือนกับไฟเหมือนเหมือนกับเราเอามือไปอังไฟอย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนเวลาเราผิงไฟนะว่าเข่ามันจะโล้นอย่างนั้นเนี่ย
จ้ะ
ตอนกลางคืนนะยิ่งหน้าหนาวแล้วยิ่งปวด แต่ตอนนี้สบายเลย อาจจะแนะนำคนที่สูงอายุแล้วอ่ะที่ปวดน่ะ นี่เรื่องจริงไม่ได้โกหก
อ่า
ทานแล้วหายจริง ๆ เป็นกล่องแรกก็รู้สึกว่าเบาเลยอ่ะ
จ้ะ
นี่ขนาดไม่ได้ปวดธรรมดานะ ปวดรถชนกระเด็นขึ้นหน้ารถเขาแล้วกลิ้งลงมาเหมือนในหนังเลยอ่ะ
ตั้งแต่สมัยนู้นก็คือรักษาตัวมาโดยตลอด
ใช่ ตั้งรักษาตัวมาตั้งแต่ห้าเก้าอ่ะ
ตั้งแต่ปีห้า
ไม่เคยหายเลย
ค่ะ
เนี่ยกลางวันก็อยู่ได้แต่ตรงนั้นแล้วก็คานมาตรงเนี้ย
อ่า
เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็ทิ้งไอ้ตีขาแล้วตีขาไปบนบ้านจะใช้ไม้เท้า แต่ทุกวันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ไม้เท้าแล้ว
ไม่ได้ใช้ไม้เท้าแล้วไปใส่บาตรเขาเซลแล้ว
ถ้าฉันจะไม่กินตัวเนี้ยฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะสลักเพชรมันไม่ไม่เหยียดอะมันมันเจ็บมากเลย มันเจ็บจน
แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามัน
น้ำตาไหลอะมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
อันนี้คือตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่เห็นผลแบบนี้
เห็นเห็นผลเลยกินไม่ไม่ถึงสามซองแล้วว่ามันดีขึ้นเลยอะตัวมันเนี่ยเนื้อเราเนี่ยนิ่มหมดเลย
จากที่มัน
เออ
ตึงๆเส้นมันตึงๆแม่รู้สึกว่ามัน
เออ แล้วถามพ่อเขาว่าเป็นไงมั่งเนื้อเขาว่าเออเฮ้ยเนื้อมันนิ่มเว้ยกูว่า
อ่า
เนี่ยเออเพิ่งจะหกสิบแล้วเราต้องเจ็ดสิบป่าเราเป็นงี้เราต้องกินเลยเราไม่ยอมหรอก
อ่า
เรากินแล้วก็ยังชั่วลูกเต้าจะมาขัดฝางไม่ได้หรอกแม่ มีอะไรดีก็กินนะแม่เอาวะ
แม่
เออ
แม่ว่ามันมันแพงไปไหมแม่รู้สึกว่า
ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะ มันคุ้ม
น่ะนะคะ มันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะ
ค่ะ
บอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิคนไหนที่เขาไม่กินน่ะ ก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
จ้ะอ่า
ฉันก็เปรียบเทียบนะก็บอกเฮ้ยถ้ามึงมีก็ตั้งทักล้านหนึ่งมึงตั้งไว้บนนั้นน่ะแล้วมึงลุกขึ้นไปเอาไม่ได้มึงให้คนอื่นเอาก็เอาหมดเลย
อ่า
เออบอกมันอย่างนี้นะเปรียบเทียบกันยังมันยังไม่ฟังไง
อ่า
คนน่ะเนี่ยถามแฟนเนี่ยแล้วเรื่องจริงฉันมาพูดจริงแล้วมาด่าอีกด้วยนะมึงไม่กินมึงก็ตายแต่คนที่ปวดเข่าปวดขานะ มาลองทดลองตัวนี้ เพราะว่าตัวเนี้ยสุดยอดเลยอะมันโคตรสุดยอดเลยนะ
อ่า
จะว่าแพงอ่ะมันไม่แพงมันคุ้มอ่ะนะเออลองกินดูเนี่ย เป็นกันเยอะแยะไปนะปวดแข้งปวดขาเนี่ย
ไม่ต้อง
ชวนชวนกัน
นะแม่ลองมาทานผลิตภัณฑ์
อ่า
ตัวนี้ดูนะคะ
อ่า
แม่คะถ้ามีถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยแม่คิดว่าจะให้ผลิตภัณฑ์ดีบูลกี่คะแนน
ก็ให้เต็มนั่นแหละให้เต็มร้อยคะแนนก็ต้องเต็มร้อยอยู่แล้วดีบูนเนี่ย
อุ๊ยสุดยอดมากๆคุณมีคะแนนให้หนึ่งร้อยคะแนนแม่ก็ให้หนึ่งร้อยคะแนนนะ
เออ อ่าใช่
แล้วพ่อพึงพอใจแค่ไหนคุณพ่อจะให้กี่คะแนนดี
กินนอนหลับสบาย
ให้
แม่มันน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เออ
เอ
สุดยอดนะคะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสองท่าน
เออแล้วมันเรื่องจริง
เปอร์เซ็นต์เต็มๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรา
เนี่ยวันเนี้ยเบาตัวเลยนะเนี่ยเบาตัวหยงเลยอะ
เห็นไหม
เออหน้าม้าไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะว่าเรากินน่ะ เราก็ต้องพูดเรื่องความตรงใช่ไหมใครใครเป็นอย่างนี้แบบไอ้ต้อยเนี่ยนะฉันฉันฉันแถวนี้ก็เรียกไอ้ต้อยนะถ้าแกเป็นแบบไอ้ต้อยมั่งถ้าไม่กินตัวนี้นะ มันก็ไม่ยอมหายหรอก มันก็กินยาแก้ปวดไปจนตายแหละ เชื่อไหมเออ เรื่องจริง
ก่อนหน้านี้แม่ทานผลิตภัณฑ์มากี่ตัว แม่บอกนิดนึง
แหมทานหลายตัว แต่มันไม่เคยหายเนาะมันไม่เคยหายแล้วมันถูเราถูเรามาตั้งเป็นกี่ปีแล้วล่ะถูเราถูเรากินมาแต่ยาแก้ปวดแก้อะไรฉันไม่กินนะ
จ้า
ฉันกลัวมันเข้าตับเข้าไตฉัน ฉันกลัว
ค่ะ
ยาหมอยาโรงพยาบาลเนี่ยฉันไม่เคยเข้าบะโรงพยาบาลหรอกนะ
ค่ะ
เพราะฉันไม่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 ยอมกินเออถามแฟนได้ ไม่เคยไปโรงพยาบาล
ไม่ไปโรง
ถ้าไม่ดีนะ กินทีเดียวก็ฉันก็ไม่ต่างแล้วอ่ะ จริงไหม
นะคะค่ะ
อืมเหมือนกันหมดนะถ้ากินไม่ดีนะใครจะต่างใช่ไหม
ใช่
กินแล้วมันเบาอ่ะไปก็ไปโรงพยาบาล
ถือว่าได้ชีวิตใหม่ไหมแม่
เออ ดีมากเลยอะ
พูดได้ถึงขั้นนั้นใช่ไหมถือว่าได้ชีวิต
ได้ได้ได้เลยอ่ะ เพราะว่ามันสบายมันโล่ง อะไรมันก็ไม่จุกไม่เสียดไม่แน่นไม่อะไรทั้งหมดแล้วนะ
ยาอะไรมันจะผลิตภัณฑ์มันจะดีขนาดนั้น
เออ
พอทานมามานี่ก็หมดเป็นแสนแล้วนะกินมาทุกอย่างอะ
กินมาทุกอย่าง
กินมาทุกอย่างแนะนำใครแนะนำมีไหนว่าดีก็ไปบีบไปนวดไปฉีดยาไป
จ้า
กายภาพบำบัดก็ไปอู้ทำทุกอย่าง
อ่ะ
มันก็ทุเลามันก็หายหายแล้วก็เป็นต่ออย่างเงี้ย
อ่าเหมือน
หายแล้วก็เป็นเหมือน
แต่ก็
เออ
กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิม
เป็นอีกเหมือนเดิมว่าเป็นจนขานี่มันผลสุดท้ายนี่ขานี่มันคล้ายๆมันมันปวดจนจะเดินไม่ได้ไงมันล้าวแล้วขับรถจะไม่ได้แล้วคือมันไม่มีความรู้สึกแล้วจะเหยียบคันเร่งอะไรเงี้ยเพราะขาซ้ายนี่ไอ้ขาขวาเนี่ยต้องเหยียบคันเร่งใช่ไหม
ค่ะ จ้า
คันเร่งคันเร่ง
มันมาเป็นฝั่งขวา
ฝั่งขวาแล้วก็จะไม่มีความรู้สึกเอ๊ะกูเหยียบไปแรงเท่าไหร่รถวิ่งเท่าไหร่ มันช้า
โอ้อันตรายอันตรายเลยเนี่ย
เออ บางทีเหยียบไปหุ้ยร้อยกว่าเลยนี่ขามันจะยกไม่ค่อยขึ้นมันชา
อืมถือว่าใช้ชีวิตได้ยากลำบากเนาะเพราะตอนที่เป็นเนี่ยนะคะ
โอ้โห เรียกว่าสุดๆเลย ยังนึกว่าเออชีวิตเราเนี่ยอยากหาเงิน ยังอยากสบายใจว่าหาเงินได้ตัวเอง ไม่อยากจะให้นอนแล้วให้ลูกมาเลี้ยง
ยังไม่อยากเป็นภาระลูกเนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้
แล้วก็
ไปไหนไม่ได้มีเงินก็กองอยู่นั้นที่ไปซื้อขนมกินยังไม่ได้ เดินไม่ได้
ใช่พ่อก็ไปไม่ได้นะพ่อเนาะ
ไปไม่ได้
ไม่ต้องไปรอลูกหลาน
เออ
แล้วก็ซื้อเอง
ซื้อเองไปเองเดินเองขับรถไปเอง
รักษาเอง พ่อช่วยบอกกับอ่าท่านผู้ชมนิดนึง เพราะว่าบางคนที่เขาดูเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าพ่อโดนจ้างมาเป็นหน้าม้าอย่างเงี้ย
โอ้ ยไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ต้องมาจ้างพ่อเลย
จ้า
ไม่ต้องมาจ้างพ่อหาเองกินเองอยู่ทุกมาเลี้ยงตัวเองเนี่ย เป็นอย่างนี้คือลองเองกินเองหายเอง
จ้า
ไม่มีใครมาจ้างไม่ก็จะมาจ้างเพื่ออะไร
จ้าแล้วพ่อก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะ
ก็พ่อค้าเหมือนกัน
ก็คือมีสัจจะอยู่แล้วนะคะ
ใช่
ไม่ได้นั่นละ
ถ้าใครเป็นนะอยากลองไม่ต้องมาแขลองแค่กล่องหรือสองกล่องก็เดี๋ยวก็รู้ผลพอรู้ผลเราก็กินแล้วเราพิจารณาสิว่าจากสมมติว่าเราปวดเนี่ย
ใช่
ทั้งวันเนี่ยกินไปกล่องสองกล่องแล้วเนี่ย มันดีขึ้นไหมถ้ามันดีเราก็ค่อยๆขยับไปทีสองกล่องสามกล่อง ถ้ามันดีขึ้นเราค่อยเชื่อไม่ใช่พูดปั๊บแล้วมาเชื่อ
ใช่
ไม่ต้องพันนี้เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
อ่า
อย่าไปฟังคนอื่น
ค่ะ ใช่
ใช่ฟังเขาพูดอย่างฟังพ่อพูดเนี่ย พ่อพูดแต่อย่าเชื่อ ขอให้พิสูจน์อ๋อ
จ้ะ อ่า
มันก็ก็มันมีความภูมิใจที่เราหายอะเนาะ
จ้ะ
เราก็ดีใจว่าเออ ไม่ต้องให้ลูกมาคอยนกหุงข้าวหุงปลาส่งให้กินและเดินกินเองได้อย่างเงี้ย
จ้ะ ใช่ค่ะ
มันดีขึ้นมากเลยอะ
อืม
เลยที่เราเป็นมารักษามาจนอื้อหือเราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยท้อแล้วว่า
ค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้
ถือว่า เคยนอนโรงพยาบาลเพราะกระดูกทับเส้นนี้แล้วเหรอพ่อ
มันเป็น เดี๋ยวโอ้ยไปมาสองเที่ยวสามเที่ยวเอกชนทั้งหมด แล้วเข้าเอกชนหนูคิดดูสิ
โอ้พ่อ
เท่าไหร่
บานเลยแล้วอะถ้าพ่อนอนเอกชนนี่มันหลักหลายหมื่นนะเนี่ยค่ะ
เอกชนนะแล้วไม่มีบัตรอะไรทั้งหมด รักษาเงินสดหมด
ค่ะ อ่า
คิดดูอะ
เขาจะให้พ่อผ่าไหมหรือว่ายังไงเขาบอกว่าไง
เพิ่งผ่าไม่ยอมผ่า
เขาจะให้ผ่าแต่ไม่ยอม
ไม่ยอม
ทำไมพ่อไม่กล้าผ่าพ่อกลัวว่ายังไง
ไม่ใช่กลัวว่ายังไงล่ะ
กลัวมันจะไม่เหมือนเดิมหรือว่ายังไง
ไม่เหมือนเดิม คือว่าต้องรักษาต้องมีวิธีรักษา
ใช่
ถ้าคิดว่าต้องมีวิธีรักษาเป็นได้มันต้องมีวิธี แต่ว่าจะเจอเวลาไหนตอนไหน
จ้ะ จ้ะ
วิธีรักษาทั้งมาเจอนี่แหละไอ้ดีบูนนี่แหละ
อ่าจ้ะ
ถึงได้เออลองมาดูที่ไอ้หามรักษามาเยอะแล้วหมดมาเยอะแล้ว เป็นแสน
การปวดการปวดการบวมมันก็หายโดยที่ว่า
ค่ะ
ไม่น่าจะเชื่อว่า แค่เราทานทีละแก้วเนี่ย มันมันมันช่วยได้ขนาดนี้
จ้ะ ค่ะ
มันถ้าเราชงเสร็จเนี่ย
จ้ะ
รสชาติมันก็มันธรรมดานะคือว่ามันไม่ได้หวานไม่ได้นั่นแต่ก็
คือรสชาติไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาวทานง่าย
มันทำไมมันถึงดีค่ะไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาวทานง่าย
ค่ะ
แต่ทำไมมันถึงคุณภาพมันถึงดีขนาดนี้
ค่ะ
ดีมากๆคือว่ามันแบบมันบอกโจทย์ได้เลยว่าคือชอบอะตัวเนี้ย
ค่ะ
มัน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 ปวดมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นที่ว่าเราจะลุกจะนั่งนี่แบบลำบากมาก
จ้ะ
ต้องใช้มือยันทะยันพื้นนะคะ แล้วก็ลุกแบบลำบากมากๆ
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็พอพอเราลุกขึ้นได้แล้วก็มันก็เริ่มค่ะ
เข่าบวมด้วยใช่ไหมคะ
พอเราลุกขึ้นได้อ่ะมันโดนขาบวม
จ้ะ
เราเดินไปเดินมานานนานนานคืนครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการบวมมาก
ค่ะ
หลังจากที่ว่าทานตัวนี้น่ะ อาการแปลกที่ว่ามาทำไมมันถึง มันถึงตอบโจทย์ได้ว่าทำไมหัวเข่ามันถึงไม่บวม
จ้ะ
ทำไมมันถึงได้ดีแล้วก็การ
คือบวมนี้ยุบลง
ขายุบลงมากเลยที่นี่ที่ว่า
ตั้งแต่ ตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ซองที่สามเนี่ยค่ะซองที่สามเอง
ค่ะ จ้ะ
ถ้าพอที่สี่ที่ห้าพี่ก็เออ พอมันหมดไปสักอาทิตย์พี่ก็ต่อยติดต่อหนูไปเลยว่า ตัวนี้มันดีมาก
ค่ะ ค่ะ
จากที่ว่าเดินแบบมันจะบวมเวลายืนทำกับข้าวก็บวม
ค่ะ
ว่าง่าย ๆ ตอนนี้
จ้ะ
ตอนนี้ทดลองดูแล้วว่าเอ๊ะมันไม่บวม
ค่ะ
นี่สรุปตัวนี้พี่เปิดใจเต็มๆ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพี่น้องคนไหนหรือปู่ป้านะพี่ป้านาอาที่น้องทั้งหลายที่ว่ากำลังเป็นอยู่ ลองเปิดใจตัวนี้ดู มันไม่แพงค่ะ
ค่ะ
แต่มันคุ้มกับผลิตภัณฑ์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้แบบสุดยอด อาการเรามันแบบ
ค่ะ
มันตอบได้สมันตอบตัวตัวเราเองได้ว่า เออทำไมมันถึงดีอย่างนี้อะค่ะ
ค่ะ
ทั้งที่ทานมาเยอะมาก
ค่ะ
ยาพี่ถ้าเกิดว่าอารมณ์มาให้นะเป็นกองเลย
ค่ะ
แต่
ก็ทานแล้วก็ไม่ดี
แค่บรรเทาอย่างเดียวบรรเทาบรรเทาค่ะ
ไม่ดีขึ้นแค่บรรเทา แต่ตัวนี้เอาอยู่
ค่ะแต่อันนี้ เอาอยู่เอาอาการที่อยู่แล้วก็วันนี้ไอ้บันไดขึ้นลงก็ขึ้นจะขึ้นได้ขึ้นเออก่อนๆนะละ
จ้ะ เมื่อก่อนล่ะคะ
เมื่อก่อนหลานวิ่งขึ้นไปก่อนแล้วแม่ย่ายังอยู่ข้างล่างอยู่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้แม่ย่าก็วิ่งไล่หลานก็ขึ้นได้แล้ว
เมื่อก่อนเดินนี่คือต้องจับราวบันไดค่อยๆขึ้นใช่ไหมคะตอนนี้เป็นไงคะ
แต่ค่ะ ค่ะต้องจับแต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่ต้องคือคือจับเพราะว่าขาเรามัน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 ตึงใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ไม่ต้องจับขึ้นก็ขึ้น
ค่ะ ขึ้นได้เลยอย่างสบายโดยที่ไม่ต้องจับ
ขึ้นได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่เร็วเหมือนเด็กๆแต่ก็ขึ้นได้ค่ะ
จ้ะ ค่ะ
เพราะว่าเราก็เพิ่งจะทานไม่เท่าไหร่ ถ้าเราทานต่อเนื่องก็คงจะโอเคแต่ยิ่งกว่านี้
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
อันนี้คือพอใจแล้วค่ะ แค่นี้พอใจที่ว่าที่เราซื้อไปแค่เนี้ยเพราะมันมันตอบโจทย์ด้วยแบบ
จ้ะ
เต็มร้อยอะค่ะ
จ้ะ
สรุปแล้วเปิดใจตอนนี้เต็มเต็มๆค่ะ
ค่ะถ้าสมมุติว่าอ่ามีหนึ่งร้อยคะแนนนะคะพี่เพนจะให้คะแนนผลิตภัณฑ์ดีบูล
ค่ะ ตัวนี้อะ
กี่คะแนนดีคะ
พี่เทให้เลย ถ้าอย่างนั้นพี่ไม่ติดต่อหนูมาตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
พี่เทให้เป็นร้อยคะแนน
ค่ะ สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะพี่เพนให้หนึ่งร้อยคะแนนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าสุดยอดจริง ๆอ่ะเพราะว่าพี่ทานมายากมากแบบมาก ๆ เลยอ่ะจนลำไส้ได้ไม่รู้ทานนี่เปล่า
ค่ะ
แต่ตัวนี้สุดยอดจริง
จ้ะ ค่ะ
ๆ เนี่ย
ก็วันนี้พี่เพนก็ได้มายืนยันแล้วนะคะ ว่าเป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูเน่แล้วเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็ตอบโจทย์มากๆในเรื่องอ่าไขข้อกระดูกนะคะอ่าพี่เพนอ่าวันนี้ค่ะ
อยากอยากชวนพ่อแม่พี่น้อง
สุก็อยากจะให้พี่เพนช่วยอ่ายืนยันกับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ บางทีคุณผู้ชมก็อาจจะคิดว่าสุอ่าว่านให้พี่เพนเป็นหน้าม้า
ไม่ใช่เลยค่ะเราเราไม่รู้จักกันได้วยซ้ำค่ะ
พี่เพน
แต่รู้จักผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ จ้ะ
เราไม่รู้จักกันค่ะ
ช่วย ยืนยันกับคุณผู้ชมหน่อยนะคะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าคนไหนเรื่องเรื่องเรื่องหัวเข่าเรื่องข้อเรื่องกระดูกคือว่าเอวอะไรทุกอย่าง ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ชัดเจนค่ะพ่อแม่พี่น้องพวกพี่ป้าน้าอาที่ว่ามีปัญหาเรื่องเข่า
ค่ะ
เปิดใจเลยค่ะ มันไม่แพงค่ะสำหรับหัวสำหรับความสบายของเราแค่นี้สบายมากตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดหลัง ปวดเอวร้าวลงขาปวดหมอนรองกระดูกทับเส้น นิ้วล็อกปวดตามข้อต่างๆนะคะ ก็ไม่ต้องลังเลแล้วก็ไม่ไม่ต้องลังเลนะคะ ก็วันนี้ค่ะสามารถโทรเข้ามาปรึกษา สอบถามที่สุได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างที่โชว์ด้านล่างนี้นะคะ สุยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็จะเป็นคนคอยให้คำแนะนำแก่ลูกค้าเองนะคะสำหรับวันนี้สุกับพี่เพนก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกับสุในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เพน